สวัสดีค่ะเอาระยะสวัสดีค่ะเร็วลูกสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไร ชื่อทับทิม สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อครบรอบย้ายมาอยู่สวีเดนครบรอบเก้าปี ของการอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มีลูกสองคน อันนี้ลูกสาวคนเล็กเดี๋ยวจักเดือนนะใกล้สิสองปีแล้วปีหน้ามีนาก็ครบสองปี คนใหญ่ได้ห้าปี เป็นผู้ชาย
ใช
กำลังดื้อ่ผู้ชายหนูเป็นอะไรหนูเป็นผู้หญิงลุกขึ้นมาก่อนแล้วลุกขึ้นมา
ใช่
ผู้หญิง
น้องหญิง
ชื่อเลยย่า
ดีอ่ะ
อ๋อฝากติดตาม
ปฏิแด
น้องทับทิม
นักพระปี
ด้วยนะคะ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาบดยิ้มหวานกับว่ามีตาเอามื้อนี้ก็เป็นช่วงเป็นเทศกาล Christmas Eve อ่าอยู่สวีเดนเขาเอิ้นยู Julafton เป็นอ่าเป็นมื้อที่แบบเฉลิมฉลองในครอบครัวแล้วก็เป็นมื้อเปิดของขวัญกันนะคะ เดี๋ยวจังใดก็ฝากติดตามนะจ๊ะจ้าเดี๋ยวสิมาทักทายหรือว่าให้ข้อมูลต่างๆถามผู้ใดสนใจนะคะ